แม่เลี้ยงไม่ชอบนิด เธอมองว่านิดเป็นเด็กแปลก เด็กที่ไม่พูด ไม่ยิ้ม ไม่หัวเราะ เวลากินข้าวก็เงียบ เวลาถามอะไรก็ไม่ตอบ เอาแต่นั่งเฉยๆอยู่ตรงนั้น ราวกับไม่มีชีวิต ผู้หญิงคนนั้นเคยพูดกับพ่อเบาๆว่า อย่าให้ลูกคุณมองฉันแบบนั้นได้ไหม ฉันรู้สึกขนลุก แต่นิดไม่ได้มองผู้หญิงคนนั้นด้วยความโกรธหรือความเกลียด เธอเพียงมองอย่างว่างเปล่า เหมือนคนที่หลงอยู่ในความทรงจำเก่าๆ ที่ไม่สามารถพาตัวเองออกมาจากความสุขตรงนั้นได้ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควร แม่เลี้ยงเริ่มพูดกับพ่อของนิดว่า ไม่อยากอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียว เธอบอกว่า กลางคืนมักได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่หน้าห้องนอนของนิด ทั้งที่พ่อกับนิดก็หลับไปแล้ว เธอพยายามคิดว่าเป็นเสียงหนู เสียงลม แต่ยิ่งพยายามไม่คิด เสียงนั้นก็ยิ่งดังชัดขึ้น แม่เลี้ยงและพ่อของนิดตัดสินใจปรึกษากันในบางเรื่อง พ่อแอบมองนิดผ่านประตูหน้าห้อง พ่อเห็นนิดยังคงเงียบเหมือนเดิม นิดใช้เวลาทั้งวันอยู่ในห้อง เพื่อวาดรูป วาดซ้ำรูปเดิมๆ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งยิ้มอยู่ตรงกลางภาพ และมีเงาคนตัวเล็กๆยืนข้างๆเธอ พ่อเห็นก็ได้แต่ถอนหายใจ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมลูกถึงยังจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมา ทั้งที่แม่ก็จากไปนานแล้ว เย็นวันหนึ่งพ่อกลับมาจากทำงาน กลิ่นเหล้าคุ้งเต็มไปหมด เดินโซซัดโซเซ ตรงไปที่หน้าประตูห้องของนิด พร้อมกับเคาะประตูและพูดกับนิดว่า พ่อทนเห็นหนูเป็นแบบนี้ไม่ไหวแล้ว พ่อจะส่งหนูไปโรงเรียนประจำ จะได้มีเพื่อน จะได้เลิกทำตัวเงียบๆแบบนี้สักที เมื่อนิดได้ยินเช่นนั้น เธอกลับเงียบ ไม่ร้องไห้ ไม่ตอบ เธอเพียงก้มหน้าวาดภาพต่อไป และไม่ออกมาจากห้องทั้งคืน เช้าวันต่อมา นิดหายออกไปจากบ้าน มีเพียงรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่ตรงบันได พ่อรีบออกตามหา ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อนบ้าน ไม่มีใครเห็นนิดเลย เขาตามหาจนค่ำ ก่อนจะเจอนิดเดินอยู่ข้างถนน ไกลออกไปหลายกิโลเมตร เสื้อผ้าเปียกฝน ผมปรกหน้า ตาแดงช้ำ พ่ออุ้มเธอกลับบ้านโดยไม่พูดอะไรอีก แต่หลังจากวันนั้น เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะส่งลูกไปโรงเรียนประจำให้เร็วที่สุด แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่รถตู้ของโรงเรียนมาจอดหน้าบ้าน นิดเดินลงจากบ้านและขึ้นไปนั่งเงียบๆตรงเบาะหลัง มือกำแน่นอยู่บนตัก มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้าที่ฝนเพิ่งหยุดตก แสงแดดยามเช้าสะท้อนบนกระจก ทำให้เธอเห็นเงาหน้าของตัวเอง ซ้อนกับเงาของผู้หญิงอีกคนอยู่ด้านหลัง เธอหลับตาพึมพำเบาๆว่า แม่ หนูจะได้กลับมาบ้านอีกเมื่อไหร่หรอ จากนั้น รถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป เสียงล้อบดไปกับถนนเปียกชื้น กลิ่นฝนจางๆลอยอยู่รอบตัว เธอมองเห็นบ้านหลังเล็กๆของตัวเองไกลออกไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเพียงจุดเล็กๆในสายตาก่อนจะหายไปในที่สุด ในตอนนั้นเอง เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังรอเธออยู่ข้างหน้า จะเป็นสถานที่ที่ทำให้เธอได้อยู่คนเดียวอย่างสมบูรณ์แบบตลอดกาล เมื่อรถเคลื่อนตัวมาจอดหน้าโรงเรียนประจำหญิงล้วน โรงเรียนนี้ตั้งอยู่บนเนินสูง มีรั้วเหล็กสีดำล้อมรอบ และอาคารเรียนเก่าที่ดูเหมือนถูกทิ้งไว้นานแล้ว ก่อนจะถูกปรับปรุงขึ้นใหม่อีกครั้ง เด็กหญิงมาถึงในช่วงบ่าย ฟ้าหม่นเมฆฝนคล้อยต่ำ เสียงกิ่งไม้กระทบกันเบาๆตามแรงลม เธอก้าวลงจากรถช้าๆ มองไปรอบๆอาคารสีเทา ที่มีหน้าต่างเรียงราย เหมือนดวงตานับสิบคู่ที่จ้องมองกลับมาที่เธอ ครูใหญ่ต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มจางๆ โรงเรียนของเราสงบดีนะ หนูคงจะชอบที่นี่ แต่ในน้ำเสียงนั้นมีบางอย่างที่ไม่ชัดเจน เหมือนครูพูดให้ฟังมากกว่าพูดด้วยใจ หอพักของเด็กหญิงอยู่ชั้นบนสุดของอาคารไม้เก่า เตียงเรียงหันหน้าไปทางหน้าต่างบานใหญ่ ที่มองเห็นต้นไม้สูง กับดาดฟ้าตึกเรียนเก่า อีกฝั่งหน้าต่างนั้นเป็นสิ่งเดียวที่เปิดรับลมและเสียงจากข้างนอกได้ นิดมักจะนั่งมองออกไปเงียบๆทั้งวันคนเดียว คืนแรก นิดฝัน เธอเห็นแม่ยืนอยู่บนดาดฟ้าในชุดสีขาว ผมยาวสยาย แม่ยิ้มให้ ก่อนจะหันหลังแล้วเดินไปทางขอบตึก เธออยากตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงออกมาเลยสักคำ มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท รุ่งเช้า เธอตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกเย็นชื้นทั่วตัว เสื้อผ้าที่ใส่นอนยังเปียกเหมือนมีใครราดน้ำไว้ตอนเธอหลับ ครูประจำชั้นเข้ามาเห็นก็รีบถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นิดตอบเพียงว่าฝนสาดเข้ามาทางหน้าต่างค่ะ ทั้งที่หน้าต่างนั้นปิดสนิทแน่นตั้งแต่เมื่อคืน วันต่อมานิดเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างจากดาดฟ้า เป็นเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินไปมาในเวลากลางคืน เหมือนมีใครกำลังลากอะไรบางอย่าง เสียงนั้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอตลอดเวลา จนเพื่อนเตียงข้างๆสังเกตเห็นนิด นั่งเงียบๆไม่พูดไม่จา จึงเดินเข้าไปหา แล้วพูดกับนิดว่า ไม่ต้องกังวลนะ อยู่ที่นี่ก็สบาย ถึงเวลาพ่อแม่ก็มารับกลับช่วงวันหยุด เธอโอเคใช่ไหม นิดไม่ตอบ เธอเพียงมองไปทางหน้าต่างที่มืดสนิท สายตาไม่สะท้อนความกลัวเลยสักนิด มีแต่ความสงสัยบางอย่าง ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ คืนต่อมา นิดนั่งรอจนเสียงฝีเท้านั้นเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าทุกคืนก่อน เธอลุกจากเตียง เดินเท้าเปล่าช้าๆ ไปตามทางเดินไม้ที่ส่งเสียงเอี๊ยดเบาๆ ทุกครั้งที่เธอเหยียบ